เจอกันอยู่ร้านข้าวเพราะว่าผมจะไปซื้อข้าว
เออเออเออเจอกันร้านข้าวแล้วกันนะ มันบอกเจอกันอยู่ที่นี่นะก็ผมจอดรอมันก่อนแล้วกันตอนนี้ผมอยู่ร้านข้าวตามที่มันบอกแล้วนะอ่ามันมาแล้วมันมาแล้ว วันนี้ก็น่าจะไปจกปูนกับมันนะครับใจจริงผมก็อยากจะเอารถไปเองแต่รถผมมันไม่แรงเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจกปูนเสร็จแบบมีเงินเยอะมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอาไปซื้อรถใหม่ตอนนี้คือเราทำอาชีพดำเรียกว่าดำเลยดีกว่านะเป็นการขโมยของนะครับปูนติดหน้าเลยเฮียช่วงนี้ไม่ทาแป้งช่วงนี้ทาปูน <laughs> เราจะเอารถไปเก็บกันก่อนครับแล้วก็ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปจกปูนนะครับ เฮ้ย กูว่าแล้วดีนะไม่ชนไม่แรงครับชนเบาๆนะเมื่อกี้มันก็เลยไม่เป็นปัญหาอะไรมาก กินน้ำหอมที่ติดตัวเธอมา ทำไมไม่ยอมให้เก็บวะ ไม่ยอมให้ผมเก็บรถอ่ะผมงงไม่ขึ้นให้เก็บเลยอะอะไรวะเนี่ยประเทศหน่วงอีกแล้วเหรอ น้องชายพี่ว่าพี่จะลองไปเท้าอื่นนะเท้านี้เก็บรถไม่ได้วะ
เออไปดิไปดิไปดินำไปเลยเท้าไหนอะ
แดงแดงใกล้ๆเนี่ยข้างล่าง ทำไมรถกูเก็บไม่ได้ ไอ้เชี่ยรถกูเก็บไม่ได้
ทำไมวะ ลองลองลงแล้วแล้วขึ้นใหม่ได้ปะ เออแล้วขึ้นใหม่ดู ถ้ามันไม่ได้ก็คืออยู่ในที่เบิกแล้วพี่รถพี่อ่ะพี่ลองไปตรงที่เบิกดูดิ
รถกูอยู่ไหนไอ้สัตว์กูกดเหี้ยอะไรมาได้เลย บื้อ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  อ๋อรถพังเว้ยรถมันพังแต่แต่มันมันเมื่อกี้มันบั๊กเมื่อกี้มันบั๊กมันไม่มันไม่ขึ้นพังมันก็เลยเก็บไม่ได้ใช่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 
อ๋อ งั้นก็เรียกช่างเลยไหมล่ะหรือว่าจะเอารถจอดไว้ตรงนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเรียกช่างไม่งั้นโดนงัดเรียกช่างก่อน
โอเค
ตอนแรกที่ผมชนที่บอกว่ามันไม่เป็นไรครับตอนนี้มันเป็นครับมันมาเป็นทีหลังเอฟเฟกต์มันมาตามมาทีหลังมึงเรียกช่างให้พี่หน่อยดิพี่เก็บของก่อน โอเคเอาเก็บไว้ในรถก่อนครับ คันแดงเลยครับ
คันแดงครับช่าง
เลขเคสช่างคะ
ช่าง
คันแดงครับ
แดงครับผม
คันแดงเนาะ
กระเป๋าอะไรครับช่าง
กระเป๋าเบอร์แปดสามสี่นะคะทั้งหมดราคาเก้าร้อยค่ะรวมค่าปรับเรียบร้อยค่ะ
ฮะ รวมค่าปรับยังครับ
เอ่อโดนค่าปรับเรื่องส่งรูปภาพเข้ามาในข้อความช่างค่ะให้ส่งแต่ จี พี เอส เท่านั้นนะคะ
อ้าวแล้วจะรู้ว่าคันไหนไหมถ้าผมไม่ส่ง
รู้ค่ะรู้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะพี่แป๊บหนึ่งนะคะกำลังไอ้นี่คุยเรื่องค่าปรับกับ
รู้รู้ ไม่ใช่ละ ช่างโกงกูอีกแล้วไอ้สัตว์
ค่าซ่อมแปดร้อยแล้วก็ค่าปรับร้อยหนึ่งค่ะตามจำนวนข้อความที่ส่งเกินมาภายในระยะเวลาสิบนาทีค่ะ อันนี้ช่างประชาสัมพันธ์หลายทีแล้วนะคะถึงจะไม่โดนเรื่องส่งรูปมาก็โดนส่งข้อความเกินอยู่ดีค่ะภายในสิบนาที
โอเคครับขอโทษด้วยครับผมผิดเอง
ค่ะเรียบ
<laughs> ว่าไม่ใช่ละกูว่าช่างโกงเราละ
เราก็ส่งรูปปกติเอาแล้วนะ
เออหรือว่าหรือว่าเขาประกาศแล้วเราไม่ได้ดูอะ
ทำอะไรวะ
<laughs>
อะไรประกาศแล้วดังไม่ดูอะไร
อันนี้ไงไอเขาบอกว่าช่างประกาศว่าอย่าส่งข้อความรูปภาพไปใส่ข้อความเขาเวลาไอเนี้ยกดแม่มันยังวะเนี่ยฮะคุยบ่หูเรื่องนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงสิไปต่อยอะไรจัง
เอาแม่ เอ้ยมันยังดอก
อะไรบ้าล่ะ
ฮะยังก่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
กูไปแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไป
มึงนี่มึงยังมีเรื่องวะกูไม่เกี่ยว
ไปมึงมึงมึงก็ไปกระตือเขาทำไมนะ
กูไม่เกี่ยว
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ไอ้นิน
คือมาเป็นกลุ่มเดียวกันใช่ไหมไม่พอใจเรื่องค่าปรับอะไรหรือเปล่า
ไม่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 มีครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่มันคนเดียว
ตอนนี้หัวหน้าอยู่ที่อู่นะคะมีอะไรก็ไปคุยกับเขาได้เลยนะว่าหลิวแบบทำอะไรผิดหรือเปล่าในสิ่งที่หลิวแจ้งเข้าไป
ไม่มีอะไรครับ
ช่างชื่อหลิวนะคะถ้าเกิดจะอยากไป report ก็ report กับหัวหน้าพี่แม่งได้เลย
ไม่มีครับไม่ได้ครับ
ถ้าไม่พอใจอะไรก็อย่าทำแบบนี้อีกนะคะเพราะช่างเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน
กูบอกแล้ว
โอเคไหม
ครับขอโทษด้วย
กูบอกแล้วไอ้สัตว์อย่าไปทำ
มาได้เลยค่ะคุณลูกค้ามา
ผมผมเลี้ยงข้าวเป็นคำขอโทษ
<laughs> มึงนินหงอยเลยมึงไอ้เหี้ยบอกนิน <laughs> หงอยเลยมึงไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย
กูไม่รู้เป็นช่างผู้หญิงแล้วกูวิ่งไป เยอะ
เชี่ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยเมื่อกี้กู
กูห้ามไม่ทันเลย
ไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วกูโดนพ่วงมาด้วยเลยไม่ใช่อะไรหรอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพวกกูโดนดิ
<laughs> เขาบอกว่ากลุ่มเดียวกันกูเหมารวมเลยเหี้ย ชิบหายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ไหวบักนินเอ้ยบักห้าขวบ
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไร อย่าคิดมากเลย
ผมไม่รู้ไงว่าไอ้เชี่ยค่าปรับจริงๆหรือวะใช่หรือวะอะไรเงี้ยผมผมผมไม่มั่นใจไงผมก็เลยสงสัยแต่แต่ผมไม่ได้ว่าอะไรช่างเขานะผมก็เอ้ยใช่หรือวะแค่นั้นเองเว้ยผมแค่สงสัยผมไม่รู้ไงสวยเฮีย
ประเด็นคือแม่งเป็นช่างผู้หญิงด้วย
แต่ช่างผู้หญิงด้วยเฮียหำหดเลยเฮียโดนด่าหำหด
ไอ้แม่งโคตรเศร้าเลยอ่ะ
ไปไปนินๆเฮ้ยเราไปทำงานย้อมใจกันดีกว่า <laughs> คือเรียกเขามาซ่อมแล้วก็ทำนิสัยยังไงมันก็ไม่ถูกใช่ไหมมันก็เราผิดเต็มๆอ่ะเมื่อกี้ที่เราทำอ่ะเราบ่นเราอะไรได้เว้ยแต่ถ้าการกระทำเราเราทำไม่ได้อยู่แล้วอย่าไปหาทำดีกว่า เข้าถนนเซนโดล่าอะไรอ่ะยัง
น้ำมันน้ำมันหมด
ฮะ อ่ะบูบีถังวะล่ะถ้ามีก็เติม
มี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 
เออพี่มีอีกถังหนึ่งอ่ะมันรออยู่มันรออยู่มันขับรถกลับมาแล้ว
แม่งเอ้ย
น้ำมันหมดน้ำมันหมดแป๊บนึงแป๊บนึง
น้ำหมดน้ำมันหมด
เดี๋ยวเราต้องวางแผนก่อน
เดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวสู้ๆจกด้วย
อ่ะว่ามา
กูจะทำท่าเหมือนจกแต่จริงๆกูจะขับรถหนีไหมตำรวจจะได้ไล่กูไหมที่แท้กูไม่ได้จก
เอา แล้วถ้ามันเห็นกูจกคือกันมันสิบ่ไล่กูคือกันบ่
บอ สมมติตำรวจมาช้าไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
สู้ๆก็จะได้ปูนไหมกูก็จะเป็นตัวล่อไป
เป็นตัวรอดเนาะให้หักกูจะสมหวังเพราะมึงก็จะเฮ็ด
โอเค มึงก็ใส่ร้ายกูว่าบักเสื้อแดงบักเสื้อแดงจกเลย
เออเห็นมันจกอยู่ครับตรงนั้นครับมันกำลังจกนะครับอ่าประมาณนั้นนี่นี่นี่
เออ นี่ละเพี้ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวจกก่อนเด้อจกก่อนเด้อเดี๋ยวตามแผนตามแผน
ทุกอย่างเป็นของเรา กูลงไปทำท่ากัน
แว่งวะ มันมีท่าเลย
กูจะได้สับสน
มันมีท่าด้วยหรอวะ
บอตำรวจทำให้ตำรวจสับสนไหมว่าอยู่กับใคร
แต่ถ้าปลอดปลอดภัยแล้วเราคนนี้ไปเลยเนาะเฮาเฮาหนีไปเลยเนาะ
แต่คนคนคนโจกแหลนหลบไปก็ได้นี่โจกเสร็จรีบแหลนหลบก่อน
โอโอเคโอเค
เอามามาขึ้นรถขึ้นรถเร็วเร็วเร็ว
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาปูนขึ้นรถ
เก็บใส่รถไปหลบข้างต้นไม้เก็บใส่รถก่อนก็ได้
เอาวะวะขโมยปูนมาขโมยปูนมาไอ้สัตว์ช่วงช่วงช่วงนาทีรวยช่วงนาทีรวย
นี่นี่นี่ไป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 
ก็มีคนอุ้มศพผ่านไปตะกี้นี่เห็นคันตะกี้นี่ปะ
นี่ไงมันมันมันกำลังจับคนอยู่
ตะกี้นี่เขาอุ้มศพอยู่ เออตะกี้มันอุ้มศพไป
มีวะตรงนี้มีวะ
มีมีมีกองนึงเร็วๆจก ไปต่อเดี๋ยวเป็นตัวล่อสู้แบกกันสองคนเลยกูรวยแล้ว
มันคือรวยคักแท้บ่ค่านี่
กูนี่
เอามาใส่เบิ่งหลายสักสองสามหมื่น
ฮะ วนมือหนึ่งก่อน
เฮ้ยเสียงมา
ได้สักสิบถุง
เสียงใกล้ๆว่ะเสียงใกล้ๆว่ะนี่มา
หายแล้ว มึงรีบมึงมึงรีบขึ้นรถมึงรีบขึ้นรถหนีไปขึ้นรถหนีไป
เฮ้ยเขาบอดเดมานี่
เดี๋ยวว่ามึง
เขาเขาไม่ได้มานี่วะเขาไม่ได้มานี่วะไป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 ออกออกไปจากชุมเสียงมองพื้นที่ชุมเสียง
คุณลงเลย เหลืออีกเพียง
อ้าวเหลืออีกเหลือเหลือ
ย้าย
เหลืออีกบ่
ตรงไหน
ย้าย
อ๋อตรงตรงนี้มันเหลืออีกเยอะมีจุดมีจุดเยอะ
ใช่ใช่ใช่ข้างๆมีอีกนี่นี่นี่
อุ้ยเต็มเลยเฮียโคตรเยอะ
อ่ะพี่พี่ลงไปดิลงลงไปดู
เบอร์เบอร์ ไทยมาเพียง เฮ้ยได้เฉย เฮ้ย
เฮ้ยหมอหมอ หมอหมอบอกหมอบอก
คุณหมอตอนนั้น
เออคุณหมอไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกใจเบิด เชี่ย ผมยังครับผมยังครับผมแค่แกะดูปูนครับเซ็กวันหมดอายุครับ
แปลว่าเขาแทงกันตัวนี่ คนมาแทงคนจกปูนแน่เลย
เซ็กหมดวันเซ็กวันหมดอายุครับหมอครับ
มาเห็นว่ะ แปลว่ามีคนมาแทงนี่นี่เออมีโจรมาแน่เลยเพี้ยนระวังนี้
เฮ้ยอย่าไป
โจรมาเราต้องรีบหนี
อย่าไปย่านดิโจรกระจอกไม่ต้องห่วงหรอก
เรียกหมอมาป่ะนี่
กูได้มา กูได้มาแค่สองถุงเพื่อน
นี่ก่อนนี่ก่อนบักนั้นน่ะบักไม้ว่าบักไม้ติดสาวเฉยติดคุณหมอ
มึง โอ้ข้าไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอาบักไม้
เอ้า มันเกิดยังขึ้น เฮ้ย
บักไม้ไปแล้วเพี้ยนอุ้มบักไม้ไปโรงพยาบาลด่วน
เกิดอีหยังขึ้นครับคุณหมอครับลูกน้องผมเป็นอะไรครับเกิดอุบัติเหตุครับ
แก๊สระเบิด
น่าจะใช่ครับได้ยินเสียงหมอใช่ไหม
ได้ได้ยินครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอุ้มเขาไปส่งโรงพยาบาลก็ได้ครับหรือว่าไงดี
เบอร์อะไรคะกดกดเคสเลย อ๋อโอเคค่ะโอ
โอเคโอเคครับ
อุ้มโอเคครับ
เอ้ยเฮ็ดมือไปหลบเมียงวะ
เอฟ เก้า เอฟ เก้า
เอฟเก้าบ่มันจะเฮ็ดยากบ่ละมือมันสิบ่เบี้ยวบ่ เอาบ้าบ่คาสิแตก
อาหัวเอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดิ้นมึงไปไกลตีนดิ
เป็น ไปไป
ไปดีกว่าน้องชายเดี๋ยวไอ้พาไปส่งโรงพยาบาล
มันล็อกบอวะ
ไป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 พาบักฮาไปโรงพยาบาลก่อนปูนเขาดังไอ้สัตว์
เออ
ลงไปซะเออ
เออเออ เออ ควายไอ้ไม่เจริญไอ้ไก่
กูสิเติมน้ำมันเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน
ก็ก็เติมไปดีก็ไม่ เอออะไรหรอก เออเออกูแตก
ตายใส่สัตว์ มึงเงียบบ่
เออเออเออ
ไปไปไป
เออ
ลุกลุกลุก
เออเออ
ลุกลุก
เออเรียกพยาบาลเองแม่ง
ลุก อ่ะคานเข้าไปเอง <laughs> ว่างครับช่วยด้วยครับ
ครับ
จัดไปครับผมอ้าวไม่ใช่ คุณหมอครับผมไม่ได้เป็นไรครับ
มีเคสไอ้ตู้เล็กอะครับ
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับน้องชายผมครับน้องชายครับ เอาฮาคุณหมอเอาฮาวะระวังมันจีบคุณหมอนะครับไอ้นี่มันร้ายนะครับระวังดีๆนะครับ
สวัสดีครับ
เออกูเงียบดีกว่า <laughs> มึงโดนอะไรเดี๋ยวกูถามมึงก่อนมึงมึงโดนอะไรเมื่อกี้
จำได้นะคือหมอมันระเบิดตู้มอะอะไรไม่รู้มันระเบิดตู้มอะตรงหมอแล้วหมอก็ไฟลุกพอหมอพอหมอไฟลุกเสร็จ
อ้าว อ๋อมึงปกป้องหมอเหรอ
ใช่แล้วผมก็ไปหาหมอเว้ยผมผลักหมอออกมาเว้ยแล้วมันก็ตุ้มใส่ผมผมก็ตาย
เชี่ย ไม่ใช่เขาเขาผลักมึงเข้าไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
ใช่โรงพยาบาลแคม
พี่ชายพี่ชายคันนี้วิ่งเท่าไหร่ครับ
อ่าสองร้อยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจูนใหม่ครับ
จูนจูนครับจูน
เนี่ย กำลังจะไปจูนอ่ะมันได้ประมาณ
ไปเดี๋ยว
อ๋อ
สามร้อยสี่ร้อยเลยครับ
โอ
อ๋อสอ้งร้อยแปดเองคันกู
ใช่ครับผม มันผิวครับมันผิวถ้าคันนี้แนะนำแบบผิวผิวอ่ะ
ไปทำจกปูนสบายใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกแล้วผิวอะ
ใช่ใช่ครับผมผิว
ใช่ครับ
โอ้โห
เลยผิว
สบายแล้วครับ
ตำรวจไม่เห็นฝุ่นอ่ะ
ไม่เห็นฝุ่นเดี๋ยวเขาจับเขา
เพราะว่าทางนั้นมันเป็นทางลาดยางไง
ถ้าเขาลัดระยะยางนั่นไงจ้า
นั่นกูว่าแล้ว
ปามปามปาม
<laughs> จูนกี่บาทวะเนี่ย
หมื่นหนึ่งปักมินมาสิใจให้
มึงไม่จ่ายเองมั่งเหรอ
สองหมื่นแล้วบอกว่าเราสิเอาไปซื้อรถหกสิบโลเราสิไปตกปลากันทำสุจริต
โอ้โห
พี่เอารถพี่ออกมา
ผม <coughs> อ้าวเฮ้ยยังกับรถเราอ่ะ
เฮ้ย
ไปท่านี้วะครับอ่าลองดูนะครับมึงซิ่งดิมึงซิ่งดิน้องชายมึงซิ่งไปดิ
ไอ้ นะครับระวัง โอ้ยเฮ้ยได้บ่เฮ้ยได้เว้ยเฮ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 ้ย
ไล่ปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซูเปอร์แมนวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงซิ่งซิ่งดิซิ่งซิ่งดิเออซิ่ง
โอ้ธรรมดาด้วย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้
กูว่าบ่ได้บ่ได้แบบแบบอันตรายครับอันตรายผมว่ามันอันตรายครับกูกำลังงงเขาเขาทำอะไรกับรถมึงอ่ะมึงเห็นปะพี่พี่ชายครับพี่ชายครับช่วยด้วยครับตุ๊กแกก่อนรถผมครับนั่นครับนั่นครับมันอยู่ตรงนั้นครับช่วยเอาออกทีครับ
เป็นยังวะเป็นยังวะ นุ่น นุ่นนุ่นครับ
ได้ครับแต่ตุ๊กแกก่อนรถครับ
ตุ๊กแกครับตุ๊กแกครับ เสือผมหน้า
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปด้วยเลยไปด้วยไปด้วยไปไหนไปด้วยเลยไปด้วยเลย
ก็ทำเอียกับรถเราเมื่อกี้อะฮะ
สิไปเสผมบ่ได้ไปใส่หรอกผมเสียรถไปเก็บ
<laughs>
ลุงได้บ่สิไปกับพี่ไส้
ผมไปด้วยผมไปด้วยก็นี่ไง
บ่ได้บ่ได้ไปบ่ได้
ก็ไปสามคนไงให้พี่ชายนั่งกระบะหลังได้ไหม
สอง สองสองคนสองคนน่ะ
มันนั่งได้ปะวะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมดูนะ
บ่บ่
ไปด้วย
บ่บ่บ่เจอกันเจอกันไหมเจอกันไหม
ไม่เอาจะไปด้วย
เอาหัวหน้า
มึงชนรถใครก็
วู้ฮู้วู้ฮู้ fuck you fuck you
จอนี่จอนี่เออ
สุดหน้าแมงเนี่ยจัดไปครับช่างคันขาวเนี่ยนะครับขอแบบเต็มสูบ
นี่ละคันนี้ละจูนให้
ขอจูนแบบเต็มสูบได้บ่ครับ
จัดไปครับช่างครับ
ได้ครับได้ครับ
ช่างเขารับเหล็กปะวะบุรีครับ
ครับสวัสดีครับ
เงินยังไม่ได้ขายนางสับเลย
ใช่ช่างปะมานามเป็นช่างผู้สาวสั่งไหนปะใช่ช่างปะครับ
ช่างค่ะช่างช่างมีกระเป๋าช่างอยู่
อ๋อโอ้ช่างเพิ่งตื่นนอน
สามหกสอง
ผมเอา รถมาจูนอ่ะฮะ รถกระพังครับตัวเนี้ย
โอ้ย
นั่นแหละก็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 หลับอ่ะ
ทำอะไร ทำทำทำ
<laughs> ทั้งหลับทั้งหลับ
คุณ อจูนเหรอ
<laughs> ขอ ขอบังนะครับ
อัง
บังแดดครับ
บังแดดอยู่ในร่มแล้วแดดร้อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมซ่อมให้ครับผมซ่อมให้ <laughs> มั่วชิบหายเลยกู <laughs> สู้ๆครับช่างสู้ๆครับทำงานเหนื่อยแย่เลยครับเนี่ยวันนี้เขาบอกว่าช่างไม่เอาเงินนี่ <laughs> จริงๆซ่อมเสร็จขับกลับเลยนะครับผมไอ้ฟังคำสั่งมาจากหัวหน้าช่างนะครับ <laughs> ช่างไม่น่าจะชอบขี้หน้ากูละ
ขอเหมือไปมึงได้เอาเลยนะ
เออโลโลโลกูเฮ็ดรถเสร็จแล้วว่ะเพื่อน
ฮัลโหล เออกูเกมเพี้ยนกูเกมเดี๋ยว
เอ้ามึงเก็บอีกอย่างอ่ะมึงไปเฮ็ดหยังอีก
แวะจกปูนไหมมันจะมาขายหนังสัตว์
เอ้ามึงบอกกูสิไปหนังสัตว์มันบ่
เออแวะเกมแป๊บนึง
<laughs> มึงอยู่ไสมึงในคุกบ่
กำลังตำรวจกำลังล็อกแขนแล้วเพี้ยน
มึงมีปูจะถุงอ่ะ
มีปูนสองถุง
สิบนาทีแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวพวกกูไปจกรอแล้วกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวพ่อกันในคุกเพื่อน
เออเดี๋ยวไปเจอกันเพี้ยน
พ่อกันเพื่อน
เฮ้ยพี่
<laughs>
ถ้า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 ตำรวจจับมันได้มันก็ต้องจับเราได้สิเราไปทำงานอื่นไหมเพราะว่าตำรวจมันน่าจะ
เฮ้ยมึงกลัวบ่มึงกลัวบ่
ตามหาเราเจอ ไม่บ่แม่นอย่างงั้นมันมันบ่แม่นอย่างงั้นเฮาสิโดนไงเรารอให้ตำรวจมันไปจับคนฆ่ากันก่อนบ่
เออไม่ต้องกลัว อื ม จัดแมงรถอย่าไปกลัว
ตอนที่เขาตอนตอนที่ตำรวจเขาไปจับอ่ะเขาจะ
จกเสร็จเอาคนละถุงจกเสร็จเอาใส่รถไปทำงานเขา
งั้นไอ้กระจกนะ
เออเดี๋ยวไอ้จัดเองนะ
จกกันกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูลาดเลาให้ตำรวจมาผมไปเลย
ได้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 เอาตอนนี้ผมกับไอ้ไหมมาจกปูนกันสองคนนะครับซึ่งไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ไม่รู้
แม่สัตว์ด้วย
มีคนมาหรือยังวะ เฮ้ยมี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 ถุงนึงมีถุงนึง จกจกจกเดี๋ยวพี่ดูให้
พี่เราเราโดนปะเนี่ยพี่เขาใส่หน้ากากเขาใส่หน้ากาก
เชี่ยอะไรวะนะหน้ากากหน้ากากตกใจหมดเลยนะพี่ก็ใส่หน้ากากเลยเร็วนะน้องชายเดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งนั้นให้แป๊บนึงนะไปดูฝั่งนั้นแป๊บนึง
เอ้า
เอ้าไอ้ใหม่ไปไหนวะเฮ้ย มันไปไหนวะ เดี๋ยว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  มึงไปไหนอะไหม ไอสัตว์มันอยู่ไหนวะเอ้า ผมขี่ไปดูแป๊บเดียว ไอเชี่ยโทรหาแป๊บ กูเพิ่งคาดมึงกับมึงแป๊บเดียวมึงไปไหนอะ ไอชิบหายอย่าบอกนะมึงตาย เฮ้ย จบแล้วไอสัตว์ ไม่โทรด้วย เฮ้ยโทรไปรับด้วยมึงไปไหน มึงไปไหนวะมึงโดนปล้นเหรอ เฮ้ย เชี่ย ไอ้เหี้ย กูโดนโจรปล้นเหรอ เชี่ยโจรนี่หว่า ไอ้สัตว์ใส่ ไอ้แย่แล้ว ไอ้เชี่ยโจรหนีไอ้สัตว์ฆ่ากูเสร็จหนี หมอหมอมาหมอมาหมอมาพอดี หมอช่วยช่วยผมด้วยหมอช่วยเออช่วยด้วยช่วยด้วย เชี่ยไอ้สัตว์โจรมา
ครับครับได้เคสหนึ่งอะเขาเพิ่งอุ้มออกไปเมื่อกี้
น้องชายกูกูว่าน้องชายกูน่าจะโดนนี่ไปแหละกูว่าชัวร์มันโดนโจรปล้นแน่กูว่าจริงๆไอ้เหี้ยกูขี่คาดกับมันนิดเดียวแป๊บเดียวเลยผมไม่ได้ขี่ไปไหนไกลเลยตอนแรกอ่ะเชี่ยกูว่าไอ้ไหมมันโดนกูว่าไอ้ไหมมันโดนใช่ใช่น่าจะใช่น่าจะโดนแบบเคสเดียวกันผมดีนะผมมีบัตร New Player ไม่งั้นจบเลยอ่ะ นี่ไง ไอสัตว์มันโดนอุ้มมาทิ้งนี่นี่ไงไอสัตว์ <laughs> เชี่ยไอ้เหี้ยโดนอุ้มคู่ไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเนี่ย what the fuck ไอ้เหี้ยมันมันมันโดนมันโดนโจรไอ้ลากมาทิ้งนี่ครับโจรฆ่าเสร็จแล้วก็มาทิ้งที่นี่ไอ้สัตว์โคตรอนาถเลยเหี้ยแล้วโจรแม่งทำอะไรมันไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีบัตรไก่เสี่ยงจัดงานนี้เสี่ยงมากครับผมโจปูนี่ก็เป็นงานที่เสี่ยงมากรถเราก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ไม่ดิเมื่อกี้ผมพลาดเองแหละที่แบบขับรถไปดูปูนรอมันนะเมื่อกี้เชี่ยไม่น่าเลยผมอ่ะน่าจะอยู่ข้างๆมันไว้ก่อนอ่ะแบบมีอะไรจะได้ช่วยกันได้ครับ ฮัลโหลนินนินออกมาแล้วเหรอ นิน
ถ้ามันได้กี่ถุงแล้วปานนี้
โอ้ยได้เศร้าถุงแล้วเศร้าถุงกับเฮียอะไรบักฮามึงกูโดนโจรปล้น
เฮ้ย เอา
โดนโจรปล้นกับน้องชายสองคนอ่ะ
แกงหรือเปล่าคะ
โจรไม่กี่คนโจร
โจรมาคนเดียวนะมันมาคนเดียวมันมาสองดิ
สองสองสอง
เออมันมาสองมันขับมอเตอร์ไซค์มา
จำบ่ได้แล้วจำได้แค่นั้นเลยครับ
เออจากนั้นกูโดนแทงกูก็ <laughs> กูก็ตายขนาดนั้นกูก็มาโผล่ที่โรงพยาบาลอ่ะ
เกิดยังคืนวะไม่ใช่ ภาพตัดไม่ทีผมก็เจอหมอคนนี้แล้ว
อยู่คนเดียวด้วยดิ
อันนี้หมอโอเคขอบคุณค่ะ
เอาอาหารเอาอาหารมา
สองหนึ่งนี่ไหวไหมครับหมอสองหนึ่งหมายถึงรัก
อ่ะสอน
รักษาครับรักษา
โอเคเจอกัน
อ๋ออ๋อไหวอยู่ค่ะ
<laughs> เวอร์เวอร์เวอร์ <laughs> คิดดีไม่ได้หรือเปล่า
ขอโทษแทนไปใส่ได้ครับครับเป็นคนอย่างนี้นะครับ
โอ้ยอย่าไปขอโทษมึงก็คิดเหมือนกัน
รถ <laughs> อ้าโอ้ยมึงออกมาจากโรงพยาบาล เอาพี่ชายพี่ชายไปหาสักที่หาสักที่อยู่ก่อน โอ้ย
รถมันซิ่งเนาะ
ไปเถอะ
เบิร์นยางก่อน
ขอโทษครับ
เฮ้ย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 
ขอโทษครับ
เฮ้ย เฮ้ยบักสุนิน
ขอโทษครับขอโทษครับ
มึงเขียนอีหยังอ่ะหัวเขาต่อยเอาเด้อ
ใจเย็น อ๋อไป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 เถอะ
เขาเฮ็ดอีหยังนะผู้สาวคนนั้นนะซ้อมต่อยผัวบ่
อันเชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปต่อยเขาอีกแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นินนินมึงโซ skill จีบสาวมึงนะ มึงไปหาผู้สาวหน่อยไปกูว่านินกูว่ามึงมึงได้ป่ะกูว่ามึงลองไปถามเขาเบิ่งว่าพอจะมีสาวๆน่ารักแถวนี้ป่ะมึงเอามุกนี้หรือมุกนึงเลยเออ
เขาเขาถามชื่ออะไร
เฮ้ยพวกนี้มันเอาเรื่องวะ
ครับ
บ่เป็นกูบ่เป็นกู
ผมถามเขาถามว่าชื่ออะไรครับ
กูหมายถึงมึงให้มาถามเขา <laughs> กูไม่ได้ฝากมึงถามกูให้มึงถามเขา <laughs> ไอ้ท่ามึงเด็ดวะน้องชายผมเบอร์ศูนย์สองหกห้าหกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
รถกูน้ำมันหมดว่ะ
เฮ็ดจังไดนะมีเออมีมีแต่นี่อยู่มีนี่อยู่เดี๋ยวกูเติมให้กูเติมให้
เติมอ่ะอ่ะ ไป
บ่เป็นไรบ่เป็นไร
บ่เป็นแมงบ่มึงสิเอารถไปจังได
จริงจริงจริงเลยเดี๋ยวซื้อใหม่
บ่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 เฮียเห็นแต่ความเป็นเพี้ยนกันว่ะกูสิราดน้ำมันใส่รถมึงแล้วกัน
อีกหมื่นกว่าเท่านั้นอีกหมื่นกว่าเท่านั้น
สวยเพี้ยนเอาเลย ก็เอารถเอารถมาเบิร์นยางอ่ะมันจะเผา
มัน มัน <laughs> มึงก็หาสรรหาเนาะ
เออ
ไหนๆมันก็สิอันนี้แหละ
เฮ้ยตายนะเฮ้ยเจ็ดร้อยไม่คุ้มนะตุ้มเลยนะ กูไปแล้วเด้อ
ไอ้เพี้ยนลงมาลงมาลงมาลงลงนี้แลนแลน
กูเผารถแม่งทิ้งเลยว่าคานี่ ไปฮะ
ทำทหารเสีย
ไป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 
รถกูมันสิขับยากๆนะมันจะเลี้ยวยากเลยนินเด้อแต่มันแรง
ขอโทษครับพี่ชาย
ขอโทษครับพี่ชายฝากเนื้อฝากตัวเลยครับพี่ล้น
ยังไม่ได้
ว่าตีนแกงดูไว้ในกูสิโดนฆ่าบ่วะ
โอ้
นี่บอกแกงด้วยเดี๋ยวเขาล่ำลือกัน
บ่เหลือ บ่เขาเทียดเขาสิสร้างตำนานหรือเขาจะเป็นบุคคลธรรมดาวะกูวะ
เขาสิไปต่อยเขาทั้งแก่งเขาจะไปตำนาน
ไปไป ไปบีบแต่ใส่แกงด้วยบ่
ไปดีป่ะ
เป๊กเป๊กเป๊กเฮ้ยกูว่าเขาเป็นตำนานดีกว่าวะกูว่า
เป็ดเป็ดเป็ด ขับรถซนเลย
กูว่ากูอยากเป็นตำนานว่ะมึงคิดว่าไงวะ
อย่าอย่าอย่าตำนานจบโลไม่เอา
กูว่าเขารอดูไวเลยวะรอเลยวะรอแม่งอะ มึงเอาน้ำกูนี่ติล่ะไม่เพยบอกน้ำกูทุกคนเนี่ยเรื่องการยุบแกงด้วยด้วยน้ำมือของพวกเขา
ลูกดีๆว่าจบปูน
โอ้มือเปล่ายุบแก่งมือเปล่า
เอ้ยเราต้องจบคนหนึ่งแล้วสองคน cover เว้ยเผื่อโจรมาโจรมาเราจะได้ต่อยต่อยโจรได้
กูสิ มึงสิต่อยโจรแมงบ่มันมามันเอามีดแทงเลยมันเบาๆของมึงเนี่ย
ในในรถ อ่าพี่เอาเลยพี่เก็บไว้รถ ไปไปดูไปดูข้างหน้าไปดูข้างหน้า
โอเคสวย เลโก้บอยถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่เฮาที่เอาปูนไปไว้ในรถจกเสร็จใส่จกเสร็จใส่ไว้ครับประมาณนั้นที่เราจะทำนะนินก่อน
เอาเอาไปขายเลยวะขายเลยวะ
ตอนนี้แค่ขายกูเดี๋ยวไปขายต่ออีกพันหนึ่ง
เออเดี๋ยวไปไปไปกระลาดวะว่าไปหา
โอเค โอเค ไปกระลาดก่อนไปกระลาดคุยกันอยู่ในนั้นก่อนไปไปไป
เออ
ไอ้ให้ไปแล้วเอาเอาหลังรถให้หมดเลยแล้วก็ให้มันหมด
สิบถุงอ่ะนินสิบถุงอ่ะ
หมื่นหนึ่งโอเคอย่าไปกดตังค์
สามหกสองอ่ะจ้าไปนินเฮ้ยธุรกิจนี่เฮาลุ่งว่ะ
กี่กี่กี่ถุงนะกี่ถุงเนี่ย
สิบถุงหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยเอาว่ะ
โอเค
เออจัดไปมันเอาไปขายอะไรแบบ
หมื่นนึงเราขาด
ร้อยสองร้อย ว้าวว้าวว้าว
โอ้
เบ้อ
ว้าวเอ้ย
จะมีแบบสาวๆอุ้มอย่างนั้นบ้างวะ ไม่ต้องย่านครับไม่ต้องย่านครับผมมาดีครับไม่ได้มาลายครับมีปูนเท่าไรเอามาให้หมด
ได้กล่อง
โอ้เรามาช้า
โหดเกิน
อะไรนะครับ
ไปว่ะเพื่อน
ผมมียังครับ <laughs> บนยินกระซางแม่มึงไอสัตว์ <laughs> ผมผมมียังครับเฮ้ยผมบริสุทธิ์โทษทีว่ะ
มีอย่างครับ
นู่นครับสองคนนู้นสองคนนู้น
สองคุณลุงครับสูงกว่าลุงครับ
พวกผมมาซื้อหมูปิ้ง
คือรถ คือรถครับคือรถครับคือรถ
<laughs> หมูปิ้งก็เหี้ยแหละ
พวกผมมาซื้อหมูปิ้งครับเมื่อกี้เมื่อกี้
ผมซื้อหมูปิ้งครับไปครับไปไป ไป
หมูปิ้งครับหมูปิ้งครับอะไรกันคัดเร็วคัด
<laughs>
โอ้ โอ้โหเรื่องวะ
หนองไส้ที่คือ
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมันเลี้ยวกลับมาวะคือหยังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเลี้ยวกลับมาหาเฮาวะ
เออเอาดินิ่งๆเลยนิ่งๆเราเราไม่มีอะไร
เพี้ยน
เฮ้ยอย่าลกอย่าลก
ไง จอดดิจอดดิจอด
กูตื่นเต้นนะเพื่อน
หาเพี้ยนครับผมมาหาเพี้ยน
เออเออเออมันเลี้ยวกลับมาซื้อบ่มันดักเฮาบ่เนี่ยหรือหยังวะ
แต่เฮาเราจะไปไหนแล้วเราก็อยู่
มึงก็จอดดิมึงน่าสงสัย
ก็จอดดิ
มึงไม่ยอมจอด
จอด
อะไรอ่ะ
ผมมา
ขี่รถเล่นครับ
ขี่รถเล่นครับ
ใช่เหรอ
คนคนตัวได้ครับ นี่ไงกูต้องใช้แผน
ตำรวจแม่งพึกว่าไอ้เหี้ยเชี่ยมึงมึงว่าในรถในรถเขามีสองถุงไงแต่ในตัวเขาบ่มีว่ะเพื่อน
เป็นไงล่ะ
เรามีพิรุธไหมเรามาหลายคนไหมเหมือนโจร
เออกูว่าเหมือนแบบเข้ามารวมแก๊งกันทำงานอย่างสักอย่างที่มันบ่สุจริตไปเลย
ซ่อมซ่อมครับเฮ้ยลงรถกันเพี้ยน
โอเคเพี้ยน
กินฮอดอูนี่วะมีแต่สาวสวยๆว่ะ อุ้ยเวลาสั่งนอนเข้าไปใต้รถเนี่ยมันดีจริงๆว่ะวิว <laughs> กูอยากมาอูนี่บ่อยๆว่ะ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
วิวดีว่ะแถวเนี่ยว่ะสั่งสวยๆสาวๆว่ะหาให้น้องชายทุกคนเอาไปซ่อมหัวใจ
ตอบหัวใจ เก็บหมอดีกว่าสิได้รักษาหัวใจเราได้
กูรัดเข็มขัดนั่นนี่ว่ะ หรือกูบ่ทันรัดวะ
ก็มันบ่มีเสียงแล้วบ่
มันบ่ซัวว่ะ กูบ่ได้รัด <laughs> เพื่อน
เตะวะ
นอนโรงพยาบาลดีกว่ากูว่า
เพื่อนกูว่าพากูไปโรงพยาบาลหน่อยเพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อน
รัดเข็มขัด
กูรัดแล้วแล้วกูก็กดอีกกูโมโหกูกูหลงไปเลยเพื่อนโรงพยาบาลเป้าหมายกูจะพาไปจีบหมอ
ยาง
ไปคุณหมอบอกครับ
ทุกอย่างมันก็แหลกดิ
ไม่แหลกไม่แหลกไม่แหลก
ช่วยอุ้มผมเข้าไปโรงพยาบาลครับ ผมเออฮะกูว่าหมอ
ต้องนอนเตียงเพื่อน
เฮ้ยบอสบอสกูจะให้หมออุ้มตรงเนี้ยกูบ่ยอมเข้าไปเองอ่ะมึงเข้าใจปะกูต้องการให้หมออุ้ม
ผู้หญิงจะอุ้มมึงไหวเหรอเบี้ย
คุณหมอครับ คุณหมอครับ อุ้มผมไปนอนเตียงนะครับ ผมบาดเจ็บครับ
เดินเข้าไปที่ห้องสามเลยค่ะ
ผมอยากโดนอุ้มครับ
เดินไม่ไหวแล้วครับ
โอเด้นขาเขาเขาบอกให้อุ้มไปที่ห้องสามเลยค่ะ
เดินไม่ไหว
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
เอ้ยขอแบบสาวๆหน่อยไหมครับ ว้าว
ผู้หญิงอุ้มเดี๋ยวเพี้ยน
อุ้มอุ้มผมหน่อยครับ <laughs>
พี่โกเด้น
ผมอุตส่าห์ยอมบาดเจ็บเลยนะครับ
ว่าไง
โอ้เรียบร้อย
คน
โอ้บ่เอาเดินเองก็ได้
ค่ะเขามา
เดินเองก็ได้วะ
ควรอุ้มแล้วก็ไม่ควรอุ้มให้อยู่ใน
เดินเองแล้ว เดินเองแล้วบ่บ่อุ้มบ่ต้องอุ้ม
ฝากแล้ว
ไม่ยอมอุ้มกูเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไปแล้ววะ
เรียกผู้ชายมาอุ้มซะด้วย
โกนหนวด
คุณต้องถ้าคุณต้องเสียจะเปลี่ยนเอาใครโทรมาไว้เยอะ
ไอ้เหี้ยตัวมาในโอซีด้วย
โอซีมึงโทรมาบอกเพื่อน
บอกห้าขวบ
กูตกใจเบิด
ผู้เมียโอซีโทรมาเพี้ยน
เฮ้ยเมียเมียในโอซีมึงมาบอกเพื่อนเฮ็ดจังได๋เหรอเพื่อน
ออกออกแง่โอซีออก ออกออกแง่ออกออก โอ้ยโอ้นินจาออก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  โอ้นินนินโอ้นินนินใจเย็นนินโอ้เนาะใจเย็นเด้อโรงพยาบาลเด้อ
มีเฮาคือสองสามคนในเบาในโรงพยาบาลเนี่ย
หวานลางตัวนี่
เออเขาเบากันเบาวะ
เขาเขาบอกเป็นปะ
เบาเป็นปะล่ะหมหมก่อนยังเบากันเลยเด้อ กูสอบอ่ะดินกูสอบอ่ะ
ผมขอผ้าห่ม
เพื่อนผมขอว่าผมเพื่อผมเสียว่า เสร็จยังเสร็จยังสงสารหมอเร็ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่มีใครสนใจเราเลย
คนเฝ้าไข้เยอะดีนะคะ
ใช่ใช่ผมเป็นบุคคลอันตราย
ครับ
คือคุณ
ๆเป็นอะไรมาครับ
ไอ้เหี้ยไปเตียงนั้นแล้วสัตว์
หมอครับหายแล้วครับ
ครับหมอ
อย่าเพิ่งรีบหายดิครับผมกำลังลงจากเตียง
นี่เขาเป็นอะไรมาครับ
อุ้ย
ครับ
โอ้ว้าว
สเปคสเปคเลยว่ะสเปคหมอหมอนินเลยว่ะ
สเต็กเลยปะคะสเต็กเลยปะ
สเต็กเลยว่ะ
ครับสเต็กเลยครับ
เบอร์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 
มีแฟนยังครับ
อ่าคุณคุณผู้ชายพอจะมีข้าวเหลือไหมอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยจัดไปเฮ้ยเอากับใครครับได้เบิร์ดครับ
กระเป๋ากระเป๋า
เจ็ดห้าศูนย์ครับ
ครับผมครับผมครับผม
เจ็ดห้าศูนย์
ให้เวลาครับเอาตังไปซื้อครับ
เอาเงินมาด้วยครับเอาเงินมาด้วย
ครับ
ไอ้สัตว์บุกนินไปจีบพยาบาลดินิน มึงเอาแน่ตั้งน้อยบ้างนะ
พี่ว่าไอจีโนมันไม่ทำงานทำการมายืนมือ
เอาดิเดี๋ยวน้องไส้มึงก็เริ่มเลย
เฮ็ดเฮ็ดอย่างนั้นครับเนี่ย
ทำงานเขาทำงาน
เฮ้ยคุณอ่าถอดถอดรองเท้าได้ไหมครับ
ถอดมาทำไม
ครับผมถอดรองเท้าใส่ไหม
ว้าวว้าวว้าว ได้เลย
ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ดีขึ้นเยอะเลย ว้าว
พี่ชายครับผมติดรถไปด้วยได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับครับเลยครับครับเลยครับรถผมเองครับ
ไอ้ไอ้จะไปใส่ครับ
ไปไปใส่กับไปเลยครับตามสบาย
อ๋อโอเคครับ
ผมก็ขอค่าติดรถมาคือกันครับ
ใช่ผมก็ติดรถเข้าเหมือนกัน
ผมก็ติดรถเข้ากันครับ
อันอันอันนี้อันนี้ฟาร์มอะไรกันอยู่ครับพี่ชาย
จกจกครับเน้นจกครับ
จก
จกอะไรครับจกอะไรครับ
หมูปิ้งครับแบบไปขายหมูปิ้ง
ทำไมรถมันดิฟจังครับ
มันยางบดีครับยางบดี
ดอกยางมันดี
ครับ
จะเก็บทำไมครับไม่ใช่รถมึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับผมครับ
ครับผมครับผม